อร่อยไหมลูก แซ่บปะอุ้ยเก็บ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 เร็วเร็วเร็วอุ้ยปอดหล่นโอ้ยมัมมัมไหนมัมมัม มัมดิ มัมมัมดิวายอร่อยไหมแซ่บปะ แซ่บปะ
เออ เขาถมอย่างเงี้ยเลยเหรอ
กินปอดเร็วกินเร็วเร็วหมดก่อนเร็วหมดก่อน เอากินกินกินเอาเลยกิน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  กินปอดเร็วกินปอดเอาไหนมัมมัมดิแซ่บปะ แซ่บปะ แซ่บปะ อร่อยไหมลูก แซ่บปะ แนว ป้าป๋าถามแซ่บปะ แซ่บปะ แซ่บปะ เอ้ยกินเขาก็ปอดมันนี่ นางงามเลิกเอ้ย เอ้ยโอ้ยบ่กินบ่ กินกินวะ หืมหืม มามามา เอาตัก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  ตักกินเลย ปอดหมูมื้อนี้กินปอดหมู ปอดหมูมื้อนี้กินปอดหมูเด้อ กินปอดหมูโอ้ยแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่โอ้หม่ำขนาดเลยว่ะ แซ่บบ่ หม่ำแซ่บบ่ น้องเค้กกินปอดหมูวันนี้อร่อยไหมลูกแซ่บบ่ ไหนพูดดิแซ่บแซ่บบ่ อร่อยไหมแซ่บบ่ ฮะแซ่บบ่ เอามามัมดิมามัมไหนมามัมดิ
นี้
นี่นี่ นี่
เขาอุ่นหัวหน้าครับ
นี่ ฮะ
เขาอุ่นหัวหน้า หอมมะลิ
นี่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  แซ่บแซ่บแซ่บ เออแซ่บหลาย แซ่บปะ
นี่ปอดนี้
ปอดนี้ปอดนี้ ปอดนี้เพื่อเธอแซ่บบ่ โอ้ยแซ่บขนาดเลย พอก่อนเอ้ยพอก่อนกินข้าวผัด ผัดเผาอย่างแซ่บเลย น้องเค้กกินปอดหมูเอเล่มเพ่มเลยบ๊ายบายเอาบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อน ทุจ้าไหนทุจ้าทุจ้าไง บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเออ
ไม่ได้กินทักทีเค็มหรอก